เดี๋ยว No nobody ไม่ไหว สังขารช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ อยากดูไหม Nobody อ่ะ อย่าสิอย่าบิ้วอย่าบิ้วอย่าบิ้วเดี๋ยวเอาอย่าง คือว่าตอนนี้กำลังคุยอยู่กับพี่นัทศักดิ์นทรว่าอยากร้องคู่กันในมินิคอนเสิร์ตใครขออีกแล้วดูดิ <laughs> เอาวันนี้ ไม่ไหวอ่ะ <laughs> เอางี้เอางี้ อะไรนะ นิดนึง นิดเดียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว จะเล่นหรือเปล่าเดี๋ยวผมขึ้นคีย์ผิดนะ เอาล่ะ I want nobody nobody I want nobody nobody but you นั่งอยู่ซ้าย I want nobody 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 เอาละตัวพ่อตัวพ่อมา
เฮ้ยเฮ้ย มาร้องเลยเหรอมาร้องเลยเหรอ คือ นัด คือเมื่อกี้มันก็ได้แล้วนะแต่ว่า คือขอโทษทีอะ พี่แรงกว่าว่ะ
อยากดูพี่ Jack เต้นไหม โอ้โห พี่ต้องใช้ขาไม้ป่ะต้องใช้ป่ะไม่ต้องนะคิดดู เอาละผมร้องนะ ผมร้องนะ I want nobody no เอาใหม่ใหม่หนึ่งสองสาม I want nobody nobody but you I want nobody nobody but you なんでさらに強いかありますよ I want nobody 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 なんてだって nobody だってตบมือให้หน่อยเลย เจ๋งมากเจ๋งมากพี่ครับ ขอน้ำหน่อย <laughs> ผม